สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในช่องของเรา และวันนี้เรามีรถรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยมานำเสนอ นั่นก็คือ โตโยต้า มินิ รีบอร์น ปี สองพันยี่สิบหก รถคันเล็กดีไซน์สุดเท่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองโดยเฉพาะ วันนี้เราจะพาไปดูทุกมุมของรถคันนี้แบบละเอียด ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่และราคาจำหน่ายในประเทศไทยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ โตโยต้า มินิ รีบอร์น สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ใหม่ที่มีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากกว่าเดิม ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการขับขี่ในเมืองที่มีสภาพการจราจรแออัด ด้านหน้าใช้กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมแบบใหม่ พร้อมไฟหน้าแบบเลดรูปตัว แอล ที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน เส้นสายรอบตัวรถดูมีมิติเพิ่มความสปอร์ตด้วยกันชนหน้าทรงต่ำและล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วที่ให้ความรู้สึกคล่องตัวในการขับขี่ ด้านท้ายรถมีไฟท้ายเลดทรงแนวนอนที่เชื่อมต่อกันผ่านแถบไฟกลาง ให้ความรู้สึกทันสมัยและมีเอกลักษณ์ พูดถึงเรื่องสมรรถนะ โตโยต้า มินิ รีบอร์น สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรแบบ สาม สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าสิบสอง แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่เน้นการประหยัดน้ำมันและการขับขี่ที่นุ่มนวลในด้านนะคะองค์การใช้งานจริงรถรุ่นนี้สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างประหยัดเหมาะกับคนที่ต้องใช้รถทุกวันในเมือง อีกทั้งยังมีระบบ Idle Stop ที่ช่วยประหยัดน้ำมันในขณะรถหยุดนิ่ง มาถึงภายในห้องโดยสาร โตโยต้า มินิ รีบอร์น สองพันยี่สิบหก ภายในออกแบบมาในโทนสีดำตัดกับวัสดุตกแต่งแบบเมทัลลิก ให้ความรู้สึกเรียบหรูและทันสมัยเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุผ้าคุณภาพดี รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ด้านหน้ามีหน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียง หก ลำโพงให้ความบันเทิงเต็มรูปแบบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้าน พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control เพิ่มความสะดวกในการขับทางไกล ด้านความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า โตโยต้า มินิ รีบอร์น สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนรวมถึงกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้จอดรถง่ายขึ้น สุดท้ายนี้เรามาพูดถึงเรื่องราคากันครับ โตโยต้า มินิ รีบอร์น สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถึง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งในเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีและความประหยัดน้ำมัน ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหารถคันเล็กๆ ขับง่ายประหยัดน้ำมัน และมีฟีเจอร์ครบๆสำหรับใช้งานในเมืองโตโยต้า มินิ รีบอร์น สองพันยี่สิบหก ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ